สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ Magician Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่พระพิฆเนศนะคะ อันนี้เราก็เพิ่งได้มาเลยนะคะ อันนี้เห็นชัดกันไหมคะ สวยงามนะคะ ก็ อย่างที่เราเคยบอกค่ะว่าช่อง Magician Tarot ของเราเนี่ย เราจะเป็นช่องที่ รีวิวไพ่อย่างให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดชัดเลยนะคะ ใบต่อใบ เพราะเราเข้าใจได้ว่า ตอนที่คนเราก่อนจะซื้อไพ่เนี่ยจริงๆก็อยากเห็นรายละเอียด อยากเห็น detail เนาะ อยากเห็นความงามในภาพวาดในอะไรเงี้ย เราอันนี้เราจะรีวิวให้เป็นใบต่อใบเลยนะคะ วันนี้จะเป็น รีวิวเหลือของไพ่พระพิฆเนศนะคะ ตัวนี้เนาะ อันนี้เราก็เพิ่งได้มา ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าไพ่ Oracle เนี่ย ของทางพระพิฆเนศเนี่ย ในสำรับนี้นะคะ เราก็จะมีประมาณ 50 ใบนะ แล้วก็เราสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ จะมีทั้งที่ราคาแพง ราคาสูงหน่อยนะคะ แล้วก็ราคา ที่เราพอจับต้องได้ อย่างอันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อเป็นแบบแพงมานะ ก็จะหาซื้อได้ตาม Lazada รู้สึกอันนี้เราจะซื้อจาก Lazada มั้ง น่าจะ Lazada ค่ะ นะคะ ก็มี Lazada ก็มีแต่ Shopee นี่เรายังไม่เคยเห็นเนาะ เพื่อนๆลองหาดูแล้วกันนะคะ แต่อันนี้ก็ให้ดูอันนี้ เดี๋ยวเรารีวิวกันเลยเนาะ ให้ดูข้างในกันเลยว่าท่านงามขนาดไหน ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าอย่างของทางเราเนี่ยเรานับถือเรา บูชาท่านอยู่แล้วเนาะ บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้ว ก็เลยอยากได้ไพ่มาที่เอาไว้มาสื่อสารกับท่านนะคะ ว่าถ้าท่านมีอะไรอยากจะบอกเรา เราก็จะถามท่านผ่านทางไพ่Oracle นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ใบต่อใบเลยนะคะ ลักษณะ ตัว แผ่นตัวกระดาษเนี่ยก็จะถือว่าสำหรับเราเนาะ เราก็มองว่ามันก็ ค่อนข้างดีมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองสับให้ดู นะคะ ความหนาของกระดาษไม่บางนะคะ กระดาษไม่บาง อะไรเงี้ยค่ะ ก็หนาอยู่ นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ จะเป็น wording นะคะ อันนี้ใบแรกเนาะ Embrace นะ ใบที่หนึ่งขึ้นมาพอดีนะคะ Embrace สวยงามนะ แสงสะท้อนไปเปล่า นะคะ สีภาพกับรายละเอียดเนี่ยดีมากนะคะ Achievement นะคะ Blessing นะ เผื่อเพื่อนๆอยากไปซื้อไว้มาครอบครองนะคะ แล้วก็เอาไว้บูชาเนาะ เอาไว้ถามท่าน เพราะว่าท่านจะเป็นคนสื่อให้เรา determination นะคะ แต่ละใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ concentration นะ ไม่ว่าเราจะถามท่านเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเกี่ยวอะไรท่านจะให้คำชี้แนะนะคะ be candid นะคะ ส่วนอันนี้ก็ reflection นะคะ dryนะคะ ก็เป็นรูปพระพิฆเนศนะ empowerment แต่ละใบสวยงามนะคะ แล้วก็ wholeness cultivation นะคะ generosity belonging เพื่อนๆเห็นกันเนาะ divine support นะคะ childlike expression สวยงามค่ะ relaxing relaxation โทษค่ะ relaxation positive outlook understanding นะคะ เป็นพระเนตรนะคะ เป็นตาดวงตาของพระพิฆเนศนะคะ revelation ค่ะ surrender นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย น่าจะชัดอยู่นะ harmony นะคะ perseverance ความเพียรนะ steadfastness นะคะ enlightenment personal transformation openness priority nature นะคะพระพิฆเนศกับพระแม่อุมาเนาะ น่าจะพระแม่ sustenance นะคะ ไพ่ของท่านงดงามเนาะ insight promise of the future healing เห็นกันไหมคะ ชัดไหม beginning เดี๋ยวลองปรับแสงนิดนึงนะ ดูซิว่ามัน จะชัดไหมว่า เปลี่ยนสีแล้วกัน ดีขึ้นไหมคะ มันจะไม่สะท้อน Surrender นะคะ Clear your energy Acceptance Acceptance เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต โอเค Acceptance นะ Prosperity Decision นะคะเพื่อนๆ Capacity to love Fulfillment Joy Spiritual Quest Guidance งดงามนะคะ Spiritual Practice Protection Innocent Inner Knowing นะคะ Energetic Movement Delight and Courage อันนี้เป็นทั้งหมดของไพ่ของ Tarot Oracle นะคะ ไพ่ Oracle พระพิฆเนศนะคะ ทั้งหมดประมาณ 50 ใบเนาะ ก็หาซื้อกันได้นะ ค่ะ วันนี้ก็รีวิวไพ่พระพิฆเนศเท่านี้นะคะ ก็ยังไง ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ โทนสีของไพ่สวยงามนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองหาซื้อได้นะ เผื่อไว้สื่อสารกับท่านนะคะ ค่ะ อย่างนั้นสวัสดีค่ะทุกคน รักษาสุขภาพนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ